ก่อนที่จะหากาวอย่างดีนะครับ ผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ก่อน
มาดูคลิปนะครับการซ่อมกาวของตัวก้ามปูเปิดนะครับของผมจะตัวหนัง upper นะครับจะไม่ติดพื้นเลยนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ พื้นหลุดแต่หนังไม่ติดนะครับตรงนี้ซ่อมง่ายเลย อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็คือหลักๆคือมีกาวแน่นอนนะครับกาวพู่กัน กระดาษทรายทินเนอร์นะครับแล้วก็ตัวผ้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่างมืออาชีพหน่อยจะใช้ตัวแกะสลักตัวนี้เอาไว้รีดกาวนะครับ
เริ่มต้นนะครับให้ใช้พู่กันนะครับ จุ่มทินเนอร์นะครับล้างคราบกาวเก่าแล้วก็ตามด้วยผ้าสะอาดเช็ดนะครับทำสลับไปเรื่อยนะครับผมหากยังมีคราบมันหลงเหลืออยู่นะครับผมให้ใช้พู่กันจุ่มแล้วก็ตามด้วยชุดมีดแกะสลักนะครับเอารีดกาวนะครับเห็นไหมครับจะมีรอยกาวเก่าจุดนี้ย้ำนะครับควรจะเอาออกให้หมดนะครับรีดให้มากที่สุดนะครับเท่าที่ออกได้นะครับไม่นั้นกาวจะไม่ติดถ้ามันไม่ออกนะครับมันจะมีผลแน่นอนครับบางจุดที่กาวลงไปเนี่ยกาวจะไม่ทั่วนะครับทำให้ชิ้นงานมีโอกาสที่จะหลุดได้หลังจากเศษกาวนะครับออกหมดแล้วนะครับเราก็เอาผ้าจุ่มทินเนอร์มาเช็ดอีกครั้งเพื่อไล่ความมันนะครับผมในคลิปจะเห็นได้ว่านะครับชิ้นงานสะอาดนะครับโดยเฉพาะขอบพื้นนะครับไม่มีคราบกาวเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป่าให้แห้งนะครับเตรียมขัดกระดาษทรายนะครับเพื่อเปิดผิวเป็นขั้นตอนต่อไปเวลาขัดกระดาษทรายควรขัดทั้งสองด้านนะทั้งตัวพื้นสตั๊ดและตัวหนังนะครับอันนี้ผมทดสอบความสะอาดนะครับมองผ่านพื้นสตั๊ดนะครับจะเห็นมีดอยู่นะครับผมความชัวร์นะครับผมได้เอาผ้าจุ่มทินเนอร์อีกครั้งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าไร้ความมันจริงๆตามด้วยไดร์เป่าผมนะครับเป่าไว้แห้งสนิทนะครับขั้นตอนนี้สำคัญเลยเป็นขั้นตอนการเตรียมทากาวนะครับการทากาวนะครับเราจะต้องทาทั้งสองด้านทั้งตัวหนังและตัวพื้นนะครับหลังจากที่เราทากาวเสร็จนะครับเราใช้ไดร์เป่าผมนะครับเพื่อเร่งกาวสุกและทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับรอการประกบเมื่อครบเวลาที่กำหนดนะครับเราก็ประกบชิ้นงานทันทีนะครับอันนี้ผมกดแบบง่ายๆนะครับเพราะแผลมันไม่กว้างมากนะครับให้สังเกตนะครับว่าพื้นสตั๊ดนะครับได้เรียบติดกับตัวหนัง upper แล้วนะครับผมให้กาวแน่นยิ่งขึ้นนะครับเราก็ใช้ syringe นะครับในการเก็บขอบนะครับเพื่อยึดพื้นที่กาวให้แน่นขึ้นและตามด้วยตัวหนีบกดทับนะครับทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงหรือหนึ่งวันก็ได้นะครับหลังจากที่คลายตัวหนีบนะครับดูแทบไม่ออกเลยว่ามีการซ่อมกาวนะครับผมหลังจากนี้ควรจะพักกาวไว้อย่างน้อยนะครับเจ็ดวันยิ่งนานยิ่งดีนะครับยิ่งนานกาวยิ่งเซ็ตตัวและกาวยิ่งแน่นนะครับทั้งหมดนี้นะครับคือหลักการโรงงานนะครับผมสำคัญกาวต้องดีด้วยนะครับผมซ่อมสตั๊ดนายถั่วสอนซ่อมรองเท้าและจำหน่ายอุปกรณ์ซ่อมรองเท้าหากใครสนใจกาวติดรองเท้านะครับสามารถสั่งซื้อใน Lazada Shopee และในเพจซ่อมสตั๊ดนายถั่วได้เลยครับขอบคุณมากครับ